ใช้เกลือเม็ด
คือเกลือ เกลือใช้เกลือทะเลได้ไหมครับ
อ่า
หรือว่าเกลือสินเทา
เกลือเม็ดนี่น่าจะเป็นเกลือ
เกลือเม็ด อันนี้คงมาจากทะเลเนาะ
เกลือ ได้ค่ะ เป็นเป็นเกลือทะเล
ครับ เกลือทะเล
ใช่ใช้ใช้ใช้เกลือเม็ด
ครับ
ตัวเนี้ยมันจะจะใช้ใช้ในงานพวกมัดย้อมโดยโดยเฉพาะเลย
ครับผม
ก็คือมีอ่าตัวเนี้ยใช้น้ำเปล่าแล้วก็เกลือ
ครับ
นะคะ เกลือประมาณหนึ่งปิ๊บเนี่ยใช้เกลือหนึ่งกำมือค่ะ
หนึ่งปิ๊บนี้ใช้เกลือหนึ่งกำมือ
ใช่ค่ะ แล้วก็เอ่อเราจะย้อมสีจากธรรมชาติเนี่ย ถ้าจะให้ย้อมติดทนดีเนี่ยเอ่อตัววัตถุดิบที่เราเอามาใช้ธรรมชาติเนี่ย มันจะต้องมีความเป็นยาง มียาง
มียาง
ใช่ มันจะทำให้ติดเอ่อผ้าได้ สมมติอ่าอย่างสมมติอัญชันมีสีใช่ไหมคะ
ครับ ครับอัญชันมีสี
ดอกอัญชันนี่มีสี แต่มาใช้ย้อมผ้าเนี่ย ติด แต่พอไปล้างออก ก็สีก็ออกไปด้วยเพราะอัญชันไม่มียาง
ครับ
ถ้าอยากจะให้สีอัญชันติด
ใช่ครับ
ต้องหาอะไรก็ได้ที่มีความเป็นยางหน่อยนึง
อ่าอย่างเช่นว่าที่เป็นยางใช่ไหมครับ
มา ใช่เปลือกไม้อย่างอ่า
อย่างเช่น ต้นประดู่ใช่ไหม
ใช่ประดู่มียางประดู่แต่ประดู่มันจะออกแดงอ่าประดู่มีความแดงอย่างอย่างหม้อแรกของเราเนี่ย
ประดู่
ที่เราใช้ประดู่
ครับ
ก็คือมีเอ่อมียางประดู่ร่วมด้วยกับเอ่อฝาง มันก็เลยทำให้สีมันมันเข้มค่ะ ก็คือมันจะออกเป็นโทนเดียวกัน เป็นออกแดงเป็นออก
ใช้ประดู่นะครับ ประดู่แล้วก็ฝัก
ใช่
ครับ ทีนี้ถ้าเราจะใส่ขมิ้นได้ไหม
ขมิ้นใส่ได้ขมิ้นเนี่ยย้อมย้อมติดอยู่แล้วหม้อหม้อสุดท้ายเนี่ยใช้ขมิ้นกับเกลือค่ะ
ขมิ้น ขมิ้นได้ ครับ
ค่ะเออก็คือเอ่อระยะเวลาตุ๋นนะถ้าให้สีมันเอ่อมันติดผ้าดีอ่ะควรควรตุ๋นอ่าตัวตัวสีตัววัตถุดิบเนี่ย ประมาณสักชั่วโมงสองชั่วโมงสามชั่วโมงยิ่งดีค่ะยิ่งนานยิ่งดีเพราะว่า
อืม
คือเหมือนกับเอ่อสีมันมันออกมาอยู่ในน้ำอ่ะ มันจะทำให้อ่า
เราต้มนานประมาณเท่าไหร่ดีครับ
ถึงถึงอ่าสองถึงสามชั่วโมงค่ะ
สองถึงสามชั่วโมงนะครับ
เดือดใช้ไฟเดือดก็คือพอหลังจากถ้าถ้าย้อมอ่ะ
เดือด
ตอนที่ย้อมเนี่ย ไม่ควรให้เดือดเพราะว่ามันจะทำให้เกิดปัญหาเรื่อง ถ้าย้อมผ้าชิ้นใหญ่เนี่ยมันจะทำให้เกิดเป็นฟองอากาศ แล้วทำให้สีไม่เสมอ เกิดความมันจะเป็นด่างอ่าเรียกง่ายๆว่ามันทำให้เสื้อด่าง
อ๋อครับ คือไม่ควรที่จะให้เดือดในขณะที่เราย้อม
ใช่
นะครับ โอเคครับ
ใช่ค่ะ ทาทาที่ที่ทุกท่านในกำลังมัดอยู่หลังจากมัดเสร็จแล้วให้
ครับหลังจากมัดเสร็จแล้วก็เอาน้ำเอามาบีเลย
ค่ะ เอาเอามาจุ่มน้ำค่ะ เอามาจุ่มน้ำเปล่า
เอามาจุ่มน้ำเปล่าก่อน
ให้ให้มันเปียกแล้วก็บีบให้มันหมาดค่ะก้อนที่ลงหมอยอม
ครับ
ค่ะ
จุ่มให้เปียกแล้วก็
เอาแล้วอันนี้มัดแล้วเนาะจุ่มน้ำแล้ว
ครับบิดให้มาแล้วครับ
คิดให้มัดแล้ว
ค่ะอยากได้สีหยังลงหมอเลยค่ะ
อืมก็เลือกสีเลือกสี
อยากได้สีหยังลงหมอไปเลย
เหลือง เหลืองเขียวค่ะ นั่นก็ออกแดงค่ะ
ก็แดงครับ
ขอแดงนะ
ค่ะเชิญเลยค่ะเอ่อใช้เวลาต้มประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ
อ๋อแดงแดงไงเนาะ
เอ่อย่อม
ใช้เวลาต้มหนึ่งชั่วโมง
ค่ะ
เขากินเขาวแล้วยังมาเบิง
ค่ะ
นะมีมี
แล้วก็กดให้มันน่ะจมน้ำ
กดให้จมน้ำพร้อมเด้อ
ค่ะบ่บ่บ่ให้ร้อยค่ะ
ครับ
สีมันสิเสมอ
อ่าบาทที่นี่อันไหนมันมันมีได้แล้วไหมเนี่ย
เอ่อหลังจากเอ่อครบ อ่า อ่า
มีได้แล้วไหมครับเนี่ยเอาไปลอง
มีมีได้แล้วค่ะมีที่เอาสี
เอาที่มันได้แล้วไปลองเบิ้งเนี่ย
อ่า สมมุติว่ามันน่ะครบเวลาผ่านไปครบหนึ่งคือหนึ่งครึ่งชั่วโมงแล้วเนาะค่ะอันนี้ครึ่งชั่วโมงเนี่ยค่ะเขาก็จะเอาไปเอ่อไปใส่น้ำอ่าเสด็จน้ำเสด็จน้ำสีออกแล้วค่ะเขาก็จะเอามาใส่น้ำไปน้ำที่สำหรับพริกสีก็คือให้เลือกใส่น้ำใดน้ำหนึ่งค่ะเอ่อ
อ่าหนึ่งชั่วโมง อ่า มันจะเป็น อ๋อกะละมังเลยเนาะ
ค่ะสีใส่แต่ละสีนี่สีมันสิเปลี่ยนไป
อ๋อ
ค่ะ ค่ะ ถ้าเขาเขาใส่สี สีสีนี้เนาะค่ะ อันนี้คือใส่น้ำสารส้มสีมันก็จะเนาะค่ะ
อ้าว
สีมันจะเปลี่ยน สีมันจะออกออกออกโทนโทนส้มโทนแบบชมพูอ่อนๆสว่างขึ้นค่ะอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเซไว้ก่อนเดี๋ยวจะหาอีกตัวหนึ่งมามาลองใส่ให้เบิ่งว่า อ่า ในในสีเดียวกันของอ่าอันนี้มันเป็นสีประดูกับอ่าฟางนะคะ
อืมมาพอเสด็จน้ำเนาะแล้วก็มา
ค่ะ พอจะเด็ดน้ำอันนี้ก็
มาแช่
เนี่ยอันนี้เอามาใส่เอามาใส่น้ำปูนค่ะ
พอน้ำนี่คือน้ำอะไรครับ
อันอันนี้เป็นน้ำปูนค่ะ น้ำปูนแดง
น้ำปูนแดงนะครับ
ค่ะ น้ำปูนแดง
ต้องแช่น้ำปูนก่อน
ค่ะ
ต้องจดวิธีไว้ตัวนี้
อืม
อันนี้ อันนี้เป็นการฟิกสีให้สีมันติดหาทนค่ะ เห็นไหมคะทั้งที่จากหม้อต้มเดียวกันดู อันนี้คือใส่น้ำปูนแดงจะเป็นสีนี้ เอานั้นขึ้น
อ่าเย็บขึ้นมา
เทียบกัน
อ๋อ สีมันต่างกันเนาะ
แม่นแม่นค่ะ อันนี้ก็มันจะเป็นอ่าความสนุกของการเฮ็ดมัดย้อมค่ะ ในการเอ่อว่าสีมันจะออกมาเป็นสีใดมันจะบ่บ่บ่เสมอมันจะบ่เหมือนกันนะคะ
อ่า อันนี้ก็น้ำเหมือนกันครับนี่
น้ำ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 สีย้อมเหมือนกันค่ะ คือน้ำอ่าฟางกับน้ำไอ้หม้อต้มฟางกับหม้อประดูค่ะ
อ๋อ อ๋อ
ค่ะ เห็นไหมทั้งทั้งที่มันเป็น
หมอหมอหมอเดียวกันแต่ว่าไม่แช่ไอ้นี่ต่างกัน
ตัวเอ่อตัวฟิกสีเนี่ยมันจะมันจะต่างกัน ถ้าเอาเอาน้ำมาประดูมาใส่ในไอ้สนิมก็จะเป็นอีกสีหนึ่งค่ะมันจะไม่เหมือนกัน
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
ค่ะ มันมันจะเป็นแบบนี้ อ่าล้างล้างน้ำเปล่าก่อนเลยค่ะ
อ่าน เอาชุบน้ำครับชุบน้ำ
ค่ะจุ่มจุ่มน้ำค่ะ
ชุบน้ำให้มันเปียกแล้วก็บิด
ค่ะแล้วก็บิดหมาดๆค่ะอ่าจุ่มน้ำให้มันเปียกให้มันหมดคือ
ไปใส่ต่อครับบัด
อ่าแต่อ่าเพราะเพราะนี่แหละขั้นตอนต่อไปเนาะค่ะ
อืม
ถ้าสมมุติว่าเราพอพอใจกับสีแล้วเราก็ล้างแต่ว่าถ้า
อ๋อ
ถ้าเรายังไม่พอใจกับสี เราก็ล้างน้ำเปล่า อันนี้เป็นน้ำเปล่านะคะ อันนี้เป็นแค่น้ำเปล่า ล้างสองน้ำเพื่อที่จะเอากลับไปต้มใหม่ทำไมต้องล้าง
อ่า
ถ้าเราเอ่อไม่ล้างแล้วเราพอเราใส่น้ำน้ำน้ำด่างน้ำปูนเนี่ย แล้วเราไปใส่หม้อต้ม สีในหม้อต้มจะเปลี่ยน
อ๋อ
เราต้องล้างน้ำเปล่าก่อน เพื่อไม่ให้มีผลกับสีหม้อต้ม สีหม้อต้มให้มันนิ่ง
มันอาจจะมีผลจากปูนที่มันติดไปในเนื้อผ้าใช่ไหม่เราล่าง
ใช ใช่ค่ะค่ะ
เราต้องไปต้มใหม่ใช่ไหมครับ
ใช่อันอันอันนี้ อันนี้เราก็ไปต้มใหม่คือ ถ้าทำอย่างเงี้ยสองสองสามรอบอะสีจะติดทนค่ะ ใช้ใช้ได้ปกติเหมือนสีเคมีเหมือนอะไรแค่เพียงแต่ว่าเราเวลาเราไปใช้งานเราก็ระวังเรื่องการใช้ผงซักฟอกซักเอ่อที่มีความเข้มข้นสูงอะ
อืม อืม
มันก็จะค่อยๆจางแล้วก็ตากในแดด ถ้าแดดจะจัดมันก็สีติดไปตามการใช้งานนะคะ เอ่อการการทำแม่สีเนี่ยอย่างหม้อหม้อแรกเนี่ยจะเป็นเอ่อออกแดงนะคะมันจะเป็นประดู่กับฝางค่ะ
ครับ กระดูกกับฝาง
ใช้ประดู่กับฝางต้มร่วมกัน แล้วก็ใส่เกลือไปหนึ่งกำมือ
ครับ เกลือหนึ่งกำมือ
ตุ๋นไว้ประมาณสักเอ่ออย่างต่ำสองชั่วโมงสามชั่วโมงค่ะแล้วก็ใช้ได้
สองชั่วโมง อ๋อ
ก็คือ ถ้ายิ่งต้มนานนะคะ สีเนี่ย ถ้าสีจะติดผ้าทนตลอดอายุการใช้งานเลยค่ะ
แล้วอย่างน้ำเต็มปี๊บเนี่ย ใช้ฝางเท่าไหร่ใช้ประดู่เท่าไหร่ครับ
อ่าอย่างอย่างตัวเนี้ย ที่ที่ตุ๊กใช้ก็คือตุ๊กเดี๋ยวนะคะ
ครับ
เนี่ยค่ะ อันเนี้ยฟางใช้ เนี่ย
โอ้
โอ้ฝางประมาณนี้เลย
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
โอ้ประมาณศอก
ค่ะ
นี่เราก็มา
ประมาณแขนหนึ่งอันนี้ประดู
มาตัดมาตัดมาผ่าป่ะครับเนี่ย
เอออันนี้พวกนี้เป็นประดู่หมดค่ะส่วน
ก็ดู
เอาประดูหมดนะ
ฟาง อ่าส่วนฟางก็คือใช้สัก
เออ
อ่าห้าหกท่อนไอเหมือนที่เขาขายเนาะ
ห้าหกท่อนประมาณนี้ใช่ไหมอ๋อขายประมาณนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ประดูประมาณแขนหนึ่ง
ค่ะ
อ๋อเอาเปลือกออก
เอาเปลือกนี่แหละค่ะ เอาเปลือกไปต้มค่ะ
อ๋อหมายความว่า
อ๋อเอาเปลือกไปแก่น
ใช้เปลือกประดู่ใช้เปลือกประดู่
เปลือกประดูเปลือกประดู
ไม่เอา
ค่ะแกนไม่เอาใช่ค่ะ
เอาเปลือกประดูเอาแก่นไม่เอาอ๋อประมาณไอ้ไอ้ใช้สองอันนี้เลยใช่ไหมปี๊บหนึ่งอะ
ค่ะ ค่ะ อ่า
ปี๊บหนึ่งท่อนหนึ่งหรือว่าอ๋อสองท่อน
ใช่ใช่ใช่ค่ะ ค่ะ ใช้ท่อนเดียวก็ได้แต่ว่า
ใช้ท่อนเดียวก็ได้ ดูสีเอา
ซุกเออใช่ดูสีเอาค่ะ คือยิ่งยิ่งใช้เยอะสีมันก็จะออกเยอะเนาะ
อ๋อ เข้ม อ๋
ครับ
ค่ะ มันก็จะเข้มค่ะ
อ ครับครับอ๋อ เปลือกกระดูกประมาณแขนหนึ่งต้นเท่าแขน อ๋อแล้วแล้วอันนี้แหละครับ สีออกเหลืองๆนี่แหละครับ
สีเหลืองเขียวเนี่ยจะเป็นอ่าใบมะม่วงกับเอ่อเอ่อกิ่งมะม่วง หรือ
ใบมะม่วง
นี่วะ
ว่าไอ
จริง
ใช้เป็นเปลือกมะม่วงก็ได้ยิ่งมะม่วงอายุเยอะๆมันจะให้สีได้
อ๋อเหรอครับ
อันนี้วะ
ได้ดีกว่านี้มันจะเป็น
อันอันนี้อันนี้อันนี้ไหมครับเนี่ย
ใช่ใช่ค่ะอันเนี้ยคือที่ต้มออกมาแล้วต้องต้องเอาออก
อ๋อต้มมา แล้วจะออกเป็นสีตัวไหนครับ สีเหลืองหรือสีขาวนั่นครับ
ได้ได้ค่ะ ก็คืออยากอย่างเนี้ยค่ะแน่นถ้าถ้าแน่นแล้วก็
จะได้ประมาณไหน ไหนอาจารย์
ไม่ไม่ไม่ต้องค่ะ
สีนั้นเนี่ยครับ สีตัวเสี้ยตัวกลางหรือตัวไหนครับมะม่วงมะม่วงตัวนี้ไหม
อันอันนั้นเป็นเอ่อขมิ้นค่ะ
ขมิ้นไอตัวกลางยังไม่มะม่วง
ใช่ตัวกลางเป็นมะม่วงค่ะ
ตัวตัวกลางเป็นมะม่วง
อ๋อไอตัวตัวสีจางๆเนาะ
ไอตัวตัวฝั่งนี้คือประดู่ใช่ไหมตัวฝั่งนี้คือประดู่ใช่ไหมอาจารย์
ใช่
ฝั่งเนี้ย
เอ่อ
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้นะโอ้อาจารย์โทษนะไอฝั่งนี้ที่เข้มๆคือประดู่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อนี่ประดู่แล้วแล้วอันนี้แหละครับ อันนี้ขมิ้นกับอะไรครับ
ก็คือเราต้องการสี
ไอไอตัวริมนี่คือคือประดู่เนาะ
ค่ะตัวดิน
ตัวริมนะประดู่
ค่ะ ค่ะ
แล้วอันนี้ครับใส่อะไรบ้างครับขมิ้นแล้วอะไร
อย่างเดียวเลยค่ะ
ขมิ้นอย่างเดียวเลย
ขมิ้นผงขมิ้นผงกับเอ่อสด
ขมิ้นสด
ใช้ผงใช้ผงใช้สดได้
ใช้ผงเท่าไหร่ใช้สดเท่าไหร่ครับอย่างเงี้ยปี๊บหนึ่งน่ะ
เอ่ออย่างเงี้ย ถ้าช้อนช้อนโต๊ะเนี่ยประมาณสักห้าห้าห้าช้อนโต๊ะ
ห้าช้อนโต๊ะแล้วขมิ้นกี่หัวครับ
ครับ
ขมิ้นอีกแบบกำ
ต้องขอแจ้งให้พี่น้องเข้าทุกคน
กำหนึ่ง
ประมาณ
ด้วยครับ
อืมกำมือหนึ่ง
เนี้ยสองกำมืออะสองกำมือก็ได้
อีก
สสองกำมือ
เที่ยงยี่สิบนาที
ต้มสองชั่วโมง
นะครับห้องก็
ค่ะต้มสอง
อ๋อต้มสอง
จะไปกินข้าว
ต้มให้เดือด
ชั่วโมง
นะครับ
สองชั่วโมง
ห้าช้อนกับขมิ้นสองกำมือ
กินข้าวร่วมกันอยู่พุ่นละทางร่วมครัวของ
ค่ะ
ขมิ้นสดสองกำมือโอเค
สังดำเพิ่น
คือจะใส่มากกว่านี้ก็ได้สีมันก็จะยิ่งอ่า
ได้ดูอ๋อดูเสียว
เที่ยงยี่สิบนาทีครับ
อ๋อดูสีเอา
อีกบ่โดนครับอีกอึดใจเดียวผู้ใดหิวข้าว
ใช่ ถ้าถ้าใส่น้อยสีมันก็อ่อนเนาะ